เมื่อเธอตั้งท้องลูกแฝดกับประธานพันล้านที่ทุกคนเชื่อว่าเป็นหมัน และความจริงที่ซ่อนอยู่จะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เขามีความลับที่เธอไม่เคยรู้มาก่อนและทุกคำตอบที่เธอได้รับกลับยิ่งทวีความสงสัย เธอจะตัดสินใจอย่างไรเรื่องนี้จะจบลงอย่างที่เธอคิดหรือไม่ติดตามจนถึงตอนสุดท้ายเพราะคำตอบที่รออยู่อาจเปลี่ยนชีวิตของเธอตลอดไปในวันที่ฝนตกหนักเธอเดินไปที่ห้องน้ำด้วยความรู้สึกที่แปลกประหลาดในท้อง ลมหายใจของเธอลึกและหนักขึ้นเรื่อยๆขณะที่ความวิตกกังวลเริ่มสั่งสมในใจ เธอมองตัวเองในกระจกร่างกายของเธอยังดูเหมือนเดิม แต่ท้องที่ป่องขึ้นเล็กน้อย เธอเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับประธานพันล้านคนนี้มันบอกว่าเขาไม่สามารถมีลูกได้ แต่ตอนนี้ลูกแฝดสองคนในท้องเธอเป็นสิ่งที่ยืนยันทุกอย่าง เธอยืนมองตัวเองในกระจกเหมือนกับว่าไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น ความรู้สึกกลัวเริ่มปกคลุมหัวใจของเธอเมื่อคิดถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เขาคือคนที่มีชื่อเสียงในธุรกิจแต่ข่าวลือว่าเขาเป็นหมันก็ยังวงเวียนอยู่ในหูเธอ ท่ามกลางเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคาความสับสนและความกลัวในใจของเธอกลับยิ่งทวีขึ้น เธอค่อยๆหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วกดโทรหาคนที่เธอไม่เคยคิดว่าจะต้องพูดคุย เสียงตอบรับจากปลายสายดังขึ้นสวัสดีครับ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเธอตอบกลับด้วยเสียงสั่นเครือ ทุกคำพูดที่เธอพูดเหมือนจะทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลง เธอเริ่มตั้งคำถามว่าเหตุใดเขาถึงไม่ยอมบอกเธอเรื่องนี้ เป็นไปได้หรือไม่ว่าเขารู้แล้วแต่อยากจะเก็บมันไว้เป็นความลับ เสียงฝนยังคงดังอยู่ข้างนอกแต่ในห้องนั้นความเงียบกลับครอบงำเธอ เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกกดดันจากทุกทิศทาง ยิ่งคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นยิ่งทำให้เธอรู้สึกเหนื่อยล้าและสับสน ภาพในหัวของเธอเริ่มเบลอและเสียงฝนที่กระทบกับกระจกกลับทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในฝัน ในขณะที่เธอจ้องมองไปที่กระจกเธอรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เธอไม่สามารถปฏิเสธสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตเธอได้ และในช่วงเวลานั้นความกดดันที่สะสมมาตลอดเริ่มระเบิดออก มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเธอคิดในใจ แค่หนึ่งวินาทีที่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง การโทรครั้งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคิดถึงเลย ในวินาทีที่รับสายร่างกายของเธอก็แข็งทื่อขึ้น เสียงปลายสายกลับมาดังขึ้นเธอรู้แล้วเหรอ เธอไม่สามารถตอบได้ทันทีเสียงในหัวเริ่มหนักหน่วง เธอรู้แล้วเหรอเสียงปลายสายดังขึ้นอีกครั้ง ทุกคำถามเหมือนจะเจาะลึกไปถึงใจเธอทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกเผาไหม้จากภายใน ในใจของเธอกำลังหมุนวนไปกับคำถามหลายพันข้อ ทำไมต้องซ่อนมันไว้เธอกล่าวออกมาด้วยเสียงต่ำ ในขณะที่เธอรู้สึกเหมือนสูญเสียตัวตนไปในความไม่แน่ใจนี้ ประธานพันล้านที่ทุกคนมองว่าเป็นคนสมบูรณ์แบบ กลับมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกๆในตัวเขา เธอหยุดนิ่งขณะคิดถึงสิ่งที่เพิ่งได้รับรู้ ลูกแฝดในท้องของเธอไม่ใช่แค่คำถามแต่เป็นความจริงที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยง เสียงฝนที่ตกหนักยังคงกระทบกับหลังคาอย่างต่อเนื่อง แต่ในใจของเธอกลับเหมือนมีการระเบิดที่ไม่อาจควบคุมได้ เธอไม่ต้องคิดมากหรอก เสียงปลายสายแผ่วเบาลง แต่คำพูดนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่กำลังคุกคามชีวิตของเธอ เมื่อเธอมองไปที่กระจกอีกครั้งความจริงก็เหมือนกับกำลังยืนยันตัวเอง ลูกแฝดในท้องของเธอคือตัวตนที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือเธอไม่เคยได้รับคำตอบจากเขาเลย การที่เธอได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเขาในช่วงแรกก็ทำให้เธอลังเล ตอนนี้เธอกลับต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ยิ่งกว่าแย่กว่าที่คิด ท้องที่กำลังเติบโตขึ้นกลับยิ่งทำให้เธอรู้สึกหลงทาง ความกลัวและความสับสนเริ่มล้อมรอบเธอจนแทบไม่อาจหายใจได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของลูกแฝดในท้อง มันคือเรื่องของการเปิดเผยความลับที่ทุกคนไม่อยากให้เธอรู้การเปิดเผยความลับที่ทุกคนไม่อยากให้เธอรู้ ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับตกลงไปในหลุมลึก ทุกคำพูดที่ออกจากปลายสายดูเหมือนจะมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ แต่เธอก็ไม่สามารถระงับความสงสัยในใจได้ เธอเริ่มคิดถึงช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน ภาพของเขายิ้มให้เธอในตอนแรกที่พวกเขาพบกันมันชัดเจนในหัว แต่ในตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มหลุดลอยไปจากมือ ทำไมต้องทำแบบนี้ เธอถามตัวเองในใจ ทั้งๆที่เขามีทุกอย่างแต่กลับเลือกที่จะเก็บสิ่งนี้ไว้เป็นความลับ เธอเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้ามาในร่างกาย เหมือนโลกทั้งใบของเธอกำลังพังทลายลงอย่างช้าๆ ลูกแฝดในท้องของเธอเริ่มเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวของพวกเขาทำให้เธอรู้สึกถึงความเป็นจริง แต่ขณะเดียวกันมันก็ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่มีที่ยืน เสียงโทรศัพท์ในมือของเธอเริ่มรบกวนเธออีกครั้ง เสียงที่ดังขึ้นเหมือนเป็นสัญญาณจากโลกอื่น เธอไม่อยากรับสายนี้แต่ในใจลึกๆเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ มือของเธอสั่นเมื่อยกโทรศัพท์ขึ้นมาที่หู เธอรู้แล้วใช่ไหม เสียงปลายสายถามอีกครั้ง เธอสูดหายใจลึกรู้สึกเหมือนลมหายใจของเธอถูกตัดขาดไป เธอคิดว่าอะไรคือความจริง เธอตอบกลับไปด้วยเสียงแหบแห้ง ทุกคำตอบที่เธอได้ยินเหมือนกับคำตอบที่ไม่มีคำตอบ เธอเริ่มเข้าใจว่าความจริงนั้นมีหลายมุมมอง แต่บางครั้งการหาความจริงอาจทำให้เราเจ็บปวด ในขณะที่เธอยังยืนอยู่ในห้องน้ำความมืดในใจของเธอก็เริ่มกวาดล้างทุกสิ่ง สายตาของเธอจับไปที่กระจกอีกครั้งเธอเห็นใบหน้าของตัวเองที่เต็มไปด้วยน้ำตา ทุกความสงสัยที่เธอเคยมีตอนนี้กลายเป็นความจริงที่เธอไม่อาจหลีกหนี เธอรู้สึกถึงน้ำหนักของความเป็นจริงในท้อง ลูกแฝดสองคนที่เธอกำลังจะมีอาจเป็นเหตุผลที่เธอไม่สามารถกลับไปหาคำตอบได้ เธอเริ่มสงสัยในทุกสิ่งที่เคยรู้ แล้วเรื่องราวของเธอจะไปจบที่ไหน มันเป็นคำถามที่เธอไม่สามารถหาคำตอบได้ในตอนนี้ แต่สิ่งเดียวที่เธอรู้คือความจริงจะเผยออกมา และมันจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตของเธอไปตลอดกาล ความเงียบในห้องนั้นกดดันเธอจนแทบจะหายใจไม่ออก ทุกคำพูดที่เธอได้ยินจากปลายสายยังคงวงเวียนในหัว เธอรู้สึกเหมือนกับทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหายไปทีละน้อย เพียงแค่เสียงฝนตกหนักที่ยังคงดังอยู่ในพื้นหลัง ทำให้เธอรับรู้ว่าเวลายังคงเดินไปข้างหน้า แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนเวลาหยุดอยู่กับที่ เธอมองไปที่ท้องที่เริ่มขยายออก ลูกแฝดที่เธอกำลังจะได้มาอาจเป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ แต่ในขณะเดียวกันเธอกลับไม่สามารถหยุดคิดถึงคำถามที่ยังค้างคาในใจ ทำไมเขาถึงไม่บอกเธอเรื่องนี้แต่แรก ทำไมเขาถึงเลือกที่จะเก็บความลับนี้ไว้ เธอยังคงจ้องมองไปที่กระจกเหมือนกับเธอกำลังมองหาคำตอบที่ไม่มีอยู่จริง ทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อกลับเปลี่ยนไปในพริบตา เธอรู้สึกเหมือนตัวเองหลงอยู่ในโลกที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน และสิ่งที่ทำให้เธอเครียดที่สุดคือเธอไม่สามารถบอกใครได้ ไม่สามารถบอกแม้แต่คนที่เธอรักที่สุด ในขณะที่เธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้นความรู้สึกของความโดดเดี่ยวก็ทวีความรุนแรงขึ้น ท้องที่ขยายขึ้นในร่างกายของเธอเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกกลืนกินไปทีละน้อย เสียงโทรศัพท์ที่สั่นในมือเธอทำให้เธอกลับมาสู่ความเป็นจริง เธอหยิบมันขึ้นมาอีกครั้งด้วยมือที่สั่นเทา และแล้วข้อความจากเขาก็ปรากฏบนหน้าจอ เราต้องคุยกัน มันเป็นข้อความสั้นๆที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังเดินไปสู่จุดจบ เธอกดโทรออกทันทีมือของเธอยังคงสั่นอย่างหนัก แต่ในใจของเธอรู้ว่าไม่มีทางหลีกเลี่ยงความจริงนี้ได้ เธอจะต้องฟังคำอธิบายจากเขา และสิ่งที่เขาจะพูดในครั้งนี้จะเป็นการตัดสินชะตาของพวกเขาทั้งคู่ ปลายสายดังขึ้นในที่สุด เราต้องคุยเรื่องนี้ เขาพูดเสียงเรียบแต่เธอสามารถรับรู้ได้ถึงความกังวลที่แฝงอยู่ในน้ำเสียงของเขา เธอสูดหายใจลึกก่อนที่จะตอบกลับไปว่าเราคุยกันตอนนี้เลยก็ได้ เสียงของเขาลังเลอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะพูดขึ้นว่าไม่ใช่แค่เรื่องลูกแฝด มันมีมากกว่านั้นคำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัว มันมีมากกว่านั้นเขาพูดเสียงต่ำเหมือนเขากำลังพยายามหาคำพูดที่จะอธิบายทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เธอเริ่มรู้สึกถึงความเครียดที่ก่อตัวในอก มากกว่านั้น เธอถามกลับไปเสียงสั่น ทุกคำถามที่เธอมีตอนนี้เหมือนจะไม่สามารถตอบได้ เขายังไม่ตอบกลับทันทีแค่เงียบไปครู่หนึ่ง เสียงฝนที่ตกหนักข้างนอกทำให้ความเงียบภายในห้องยิ่งน่ากลัว เธอเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ ในขณะที่เสียงฝนยังคงดังอยู่เธอกลับรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งไปหมด แต่สุดท้ายเขาก็พูดออกมา มันเกี่ยวกับเรื่องที่ฉันไม่เคยบอกเธอ เรื่องที่ฉันไม่เคยบอกใคร เธอแทบจะไม่เชื่อหูตัวเอง เขากำลังจะบอกอะไรที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เธอเคยได้ยินข่าวลือใช่ไหม เขาถามอย่างช้าๆ ใช่ เธอตอบกลับไปเสียงเบา มันเป็นเรื่องจริงบางส่วน เขาพูด เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่กำลังพังทลายลงในใจ แต่ฉันไม่เคยคิดว่าจะมีใครรู้เรื่องนี้เลย เขาพูดเสียงอ่อนลง ทุกคำที่เขาพูดเหมือนยิ่งทำให้เธอรู้สึกท่วมท้นไปด้วยความสับสน เธอรู้สึกเหมือนเธออยู่ในความฝันที่ไม่มีวันตื่น มันไม่ใช่แค่ข่าวลือ เขาพูดต่อไป ฉันไม่ได้เป็นหมัน แต่ฉันทำอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถย้อนกลับไปได้แล้ว ทุกคำพูดที่เขาพูดเหมือนรอยแผลที่เขาทิ้งไว้ในใจเธอ เธอเริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เริ่มปะทุขึ้นภายใน อะไรบางอย่าง เธอถามด้วยเสียงที่แทบไม่ออก เขาหายใจลึกแล้วพูดออกมา เรื่องที่เกี่ยวกับลูกแฝด มันมีอะไรบางอย่างที่ฉันต้องทำเพื่อให้ทุกคนปลอดภัย เธอเริ่มรู้สึกถึงการขาดความมั่นคงในชีวิต ทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อกลับถูกทดสอบ แล้ว ตอนนี้เราจะทำยังไง เธอถามเสียงสั่น เขาเงียบไปอีกครั้งก่อนที่จะตอบกลับมา เราจะต้องทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น แต่เธอกลับไม่แน่ใจว่าคำตอบนั้นจะช่วยอะไรได้เลย เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนอยู่บนขอบของโลก และไม่รู้ว่าต่อจากนี้ทุกสิ่งจะเป็นอย่างไร เธอรู้สึกเหมือนทุกคำตอบที่เขาพูดกลับทำให้ความสงสัยในใจเธอลึกขึ้นทุกที คำพูดของเขาทำให้เธอเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังสูญเสียการควบคุม มันจะต้องเป็นแบบนั้นจริงๆหรือ เธอถามเสียงสั่นน้ำตากำลังไหลออกมาอย่างไม่สามารถควบคุมได้ เขาคงไม่รู้หรอกว่าทุกสิ่งที่เขาพูดกำลังทำให้โลกของเธอล่มสลาย เธอรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างที่เธอเคยรู้เกี่ยวกับเขาไม่ใช่ความจริง เสียงฝนยังคงตกลงมาอย่างหนักกระทบกับกระจกและหลังคาในห้องนั้น เหมือนกับเสียงในใจของเธอที่ดังขึ้นไม่หยุด เราจะต้องทำให้มันถูกต้อง เขาพูดอย่างแน่วแน่แต่คำพูดนั้นกลับไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นเลย เธอหายใจไม่ออกและทุกอย่างในห้องนั้นดูเหมือนจะมืดมนไปหมด ทุกอย่างที่เธอเคยหวังว่ามันจะเป็นกลับกลายเป็นความฝันที่ไม่สามารถจับต้องได้ แล้วลูกแฝดล่ะ เธอถามเสียงต่ำหน้าตาของเธอเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เธอไม่อยากให้ลูกของเธอต้องเติบโตขึ้นในโลกที่เต็มไปด้วยความลับและความหลอกลวง เขาหายใจลึกอีกครั้งก่อนจะตอบกลับมาด้วยเสียงที่อ่อนลง พวกเขาจะปลอดภัย แต่เราไม่สามารถบอกใครได้ในตอนนี้ เธอรู้สึกเหมือนโลกของเธอกำลังหมุนไปในทิศทางที่เธอไม่สามารถตามทัน ทำไม เธอถามด้วยเสียงที่แทบจะไม่ได้ยิน เขากล่าวด้วยเสียงต่ำว่า เพราะมีบางสิ่งที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ในตอนนี้ เธอรู้สึกเหมือนทุกคำพูดของเขากำลังนำเธอไปสู่เส้นทางที่ไม่มีทางออก แล้วเราจะต้องทำยังไงต่อไป เธอถามเสียงแหบแห้ง เขาตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเครียด เราจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกของเราเติบโตในโลกที่ปลอดภัยที่สุด เธอรู้สึกเหมือนถูกกดดันจากทุกทิศทาง ทุกสิ่งที่เธอเคยเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตและความรักเริ่มถูกสั่นคลอน เธอรู้สึกเหมือนถูกยืนอยู่บนขอบของหุบเขาที่ลึกที่สุด และเธอไม่รู้ว่าจะต้องก้าวไปข้างหน้าหรือถอยกลับ แต่คำถามเดียวที่เธอไม่สามารถหาคำตอบได้คือ สิ่งที่เขาพูดมันจริงหรือไม่ เธอมองไปที่ท้องที่กำลังเติบโตของตัวเอง และในขณะนั้นเองความรู้สึกของความกลัวและความหวังเริ่มตีกันในใจ เธอไม่สามารถยอมรับว่าโลกนี้จะเป็นเช่นนั้น แต่ในหัวใจลึกๆเธอรู้ว่าเธอไม่มีทางเลือก เราต้องการเวลา เขาพูดอีกครั้ง และในช่วงเวลานั้นทุกสิ่งก็หยุดนิ่งไปชั่วขณะ ทุกคำพูดที่เขาพูดในตอนนี้มันเหมือนกับการยืนยันความจริงที่เธอไม่เคยอยากยอมรับทุกคำพูดที่เขาพูดเหมือนยิ่งทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังจมลึกลงไปในทะเลที่ไม่มีที่สิ้นสุด เวลา เธอพูดออกมาเสียงแหบแห้ง เวลาในการทำอะไร เธอรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เขาเงียบไปสักพักก่อนจะตอบกลับมาในที่สุด เราไม่สามารถเปิดเผยเรื่องนี้ให้ใครรู้ได้ เพราะมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียด เธอไม่สามารถขยับตัวได้ราวกับทุกคำที่เขาพูดได้สร้างกำแพงที่กั้นเธอไว้จากโลกทั้งใบ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ เธอถามด้วยความสงสัยที่เต็มไปด้วยความกลัว เรื่องนี้เกี่ยวกับทุกคน เขาตอบกลับ ไม่ใช่แค่เราสองคน ความรู้สึกของการถูกกักขังเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นในใจของเธอ เธอเริ่มคิดว่าเธออาจจะไม่เคยรู้จักเขาจริงๆเลย ทุกสิ่งที่เขาทำและทุกคำที่เขาพูดกลับเต็มไปด้วยความลึกลับและความไม่ชัดเจน แต่ลูกของเราล่ะ เธอถามอีกครั้งอย่างเร่งรีบ พวกเขาจะต้องมีชีวิตในโลกนี้เหมือนกับที่ฉันและเธออยู่ไหม คำถามนี้ทิ้งให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายลงรอบๆ เขาหยุดนิ่งไปเหมือนกำลังพิจารณาคำถามนี้อย่างลึกซึ้ง ฉันจะทำให้ทุกอย่างถูกต้อง เขาพูดเสียงต่ำ เธอรู้สึกเหมือนคำพูดนั้นไม่ได้มีความหมายอะไรเลยในตอนนี้ เขาพูดเหมือนเขารู้ว่าจะต้องทำอะไร แต่มันกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนเขากำลังพยายามหลีกเลี่ยงบางสิ่ง และถ้าทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังล่ะ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นคลอน ถ้าทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เขาพูดในเสียงที่เบาลง เราจะต้องทำให้มันเป็นไป เธอไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร ทุกสิ่งที่เขาพูดมันยิ่งทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังเดินไปในทางที่ไม่เห็นแสงสว่าง เราจะต้องทำให้มันเป็นไป คำพูดนี้ยังคงดังอยู่ในหูเธอ เธอเริ่มรู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างในชีวิตของเธอกำลังถูกกำหนดขึ้นโดยใครบางคนที่ไม่เคยให้เธอเลือก ทุกความสงสัยที่เกิดขึ้นในใจกลับกลายเป็นความกดดันที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ เธอถามออกมาเสียงสถาน เขาตอบกลับมาในที่สุด เพราะเรามีภารกิจที่ต้องทำ คำตอบนั้นเหมือนกับการเปิดประตูสู่ความมืดมิดที่ไม่รู้ว่าจะนำไปที่ไหน ภารกิจ เธอยังไม่เข้าใจคำนี้เลย ภารกิจอะไร เธอถามเสียงต่ำ เขาลังเลไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดออกมาว่ามันเกี่ยวข้องกับอนาคตของโลกนี้และลูกของเรา โลกนี้ ลูกของเธอ คำพูดนี้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนไปในทิศทางที่เธอไม่อาจควบคุมได้ เธอรู้ว่าเธอเริ่มมีคำถามมากมาย แต่คำตอบที่เขาให้กลับยิ่งทำให้เธอยิ่งหลงทางในความสับสน ทุกสิ่งที่เธอเคยคิดว่ามีความชัดเจน ตอนนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่อาจเข้าใจได้ และในที่สุดเธอก็รู้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องแค่กับเธอและเขา มันเกี่ยวกับโลกใบนี้และอนาคตที่พวกเขาจะต้องรับผิดชอบ แต่จะเป็นอนาคตที่เป็นอย่างไร เธอไม่อาจรู้ได้ในตอนนี้ ความรู้สึกของความไม่แน่ใจเริ่มคืบคลานเข้ามาในใจเธอ สิ่งที่เขาพูดมันดูเหมือนเป็นคำพูดที่เต็มไปด้วยความรับผิดชอบ แต่กลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังติดอยู่ในเกมที่ไม่มีทางออก อนาคตของโลก เธอพูดเสียงเบาเหมือนจะไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด ใช่ เขาตอบเสียงจริงจัง มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ และลูกของเราเป็นส่วนสำคัญในเรื่องนี้ คำพูดนั้นยิ่งทำให้เธอสับสนมากขึ้นไปอีก ลูกของเรา เธอถามเสียงสั่น ลูกแฝดในท้องของฉัน เขาหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงหนัก ใช่พวกเขามีความสำคัญมากกว่าที่เธอคิดพวกเขาคืออนาคต ทุกคำพูดของเขากลับเหมือนเครื่องหมายคำถามที่ไม่รู้ว่าจะมีคำตอบเมื่อไร เธอรู้สึกเหมือนท้องของเธอกำลังบีบตัวเองร่างกายของเธอเริ่มสั่นสะท้านจากความเครียด แต่ฉันยังไม่เข้าใจ เธอพูดในที่สุด ทำไมต้องเก็บเรื่องนี้ไว้ทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรก เขาหายใจลึกและเสียงเขาก็ดูเหมือนจะเครียดขึ้น เพราะเรื่องนี้ซับซ้อนมากและมันไม่ใช่แค่เรื่องของเราสองคนมันเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต เธอเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่ท่วมท้นในใจสับสนกับคำอธิบายที่เขาพยายามให้เธอ อะไรคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น เธอถามไปอย่างไม่รู้ตัว เขายืนนิ่งไปก่อนที่จะพูดออกมาอย่างช้าๆ บางสิ่งที่จะเปลี่ยนวิธีที่มนุษย์จะมองโลกใบนี้ไปตลอดกาล คำตอบนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนการหายใจเป็นเรื่องยาก อะไรที่เปลี่ยนแปลงโลก เธอถามเสียงสั่นอย่างเต็มไปด้วยความกังวล เขาหยุดพูดไปครู่หนึ่งเหมือนกำลังรวบรวมคำพูด บางทีพวกเขาอาจเป็นสิ่งที่เราต้องการให้อนาคตดีขึ้น เธอจ้องเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม อะไรที่พวกเขาสามารถทำได้ เธอถามต่อไปโดยรู้สึกเหมือนคำถามนี้จะขาดหายไปในอากาศ เขาพูดตอบอย่างระมัดระวัง ฉันไม่สามารถบอกเธอทั้งหมดได้ตอนนี้ แต่สิ่งที่สำคัญคือพวกเขาอาจเป็นกุญแจที่จะเปิดทางไปสู่อนาคตที่ดีกว่า อนาคตที่ดีกว่า เธอถามกลับไปอย่างเต็มไปด้วยความสงสัย ยังไง เขาจะทำยังไง เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยเสียงหนัก ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือการเตรียมการสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวเอง ความกังวลและความสงสัยลึกลงไปในใจทำให้เธอรู้สึกเหมือนจะไม่มีที่พึ่ง แต่มันคืออะไร เธอถามเสียงสั่น เขาหยุดไปอีกครั้งก่อนจะตอบด้วยเสียงที่ค่อนข้างหนักแน่น มันเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในโลกและในตัวเราเอง คำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนเธอกำลังติดอยู่ในเขาวงกตแห่งความไม่แน่ใจ เธอไม่สามารถหาคำตอบได้แต่สิ่งหนึ่งที่เธอแน่ใจคือ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเธอคนเดียว ลูกแฝดในท้องของเธอกำลังจะกลายเป็นตัวแทนของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เธอเคยจินตนาการ แต่จะเป็นสิ่งที่ดีหรือร้ายกันแน่ คำถามนี้ยังคงอยู่ในใจเธอจนกว่าจะได้คำตอบ เธอยังคงยืนอยู่ในความมืดมิดของความสงสัย และตอนนี้ทุกอย่างในชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลความสงสัยในใจของเธอยังคงคุกรุ่นไม่หยุด เธอไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนหรือจะเดินต่อไปในทางไหน เราจะทำยังไงต่อไป เธอถามเสียงเบาแต่ทุกคำที่ออกจากปากมันหนักหน่วงจนแทบจะหายใจไม่ออก เขายังคงยืนเงียบไปสักพักเหมือนกำลังพยายามหาคำพูดที่เหมาะสม ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเตรียมตัวให้พร้อม เขาพูดออกมาด้วยเสียงหนัก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่กำลังจะเกิดขึ้น เราต้องพร้อมรับมือกับมัน เธอรู้สึกเหมือนทุกคำพูดของเขาคือคำสั่งที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่ฉันยังไม่เข้าใจ เธอพูดเสียงแหบแห้ง ทำไมต้องลึกลับขนาดนี้ ทำไมไม่บอกฉันตรงๆว่าอะไรคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาหันไปมองที่เธออย่างจริงจัง บางครั้งความจริงอาจจะทำให้เราไม่สามารถยืนหยัดได้ถ้าเรารู้มากเกินไปในตอนนี้มันอาจจะทำให้เราหลงทางได้ เธอมองเขาด้วยความงุนงงทุกสิ่งที่เขาพูดเหมือนจะมีความหมายลึกซึ้งที่เธอไม่เข้าใจ คุณหมายความว่าอะไร เธอถามเสียงต่ำแต่ในใจเต็มไปด้วยคำถามมากมาย เขาหลับตาสักพักก่อนจะพูดออกมาด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังมาถึงและเราไม่สามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ถ้าเราไม่เตรียมตัวให้พร้อม เธอเริ่มรู้สึกถึงความกลัวที่เริ่มคลืบคลานเข้ามาในใจ ทุกคำพูดของเขามันยิ่งทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังเข้าไปในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ เตรียมตัวยังไง เธอถามกลับไปอย่างท้อแท้ เราเตรียมตัวยังไงสำหรับสิ่งที่เราไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร เขาไม่ตอบทันทีเพียงแต่เดินไปหาตู้เก็บเอกสารบนโต๊ะทำงานก่อนจะหยิบเอกสารบางอย่างออกมาและส่งให้เธอ เธอมองเอกสารในมืออย่างไม่เข้าใจ นี่คืออะไร เธอถามขณะรับมันมาอย่างช้าๆ เขายิ้มบางๆก่อนจะตอบ มันคือสิ่งที่จะช่วยให้เธอเข้าใจทุกอย่างในเร็วๆนี้ แต่ในตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา เธอมองเอกสารในมือรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งในนั้นที่ซ่อนอยู่และสิ่งที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ในขณะนี้ ทุกอย่างกำลังจะเปิดเผยในเวลาที่เหมาะสม เขาพูดเสียงเงียบ เธอรู้สึกเหมือนมือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่เปิดเอกสาร แต่สิ่งที่เธอพบภายในนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เอกสารนั้นเต็มไปด้วยข้อมูลที่ไม่คุ้นเคยบางข้อมูลที่เธอไม่สามารถทำใจรับได้ ทำไมคุณถึงไม่บอกฉันมาก่อน เธอถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความท้อแท้ เขาหันไปมองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้ามันเป็นสิ่งที่ซับซ้อนมากเกินไปและบางครั้งมันอาจทำให้เธอเสียใจ เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกผลักไปสู่ความจริงที่เธอไม่พร้อมรับ ทุกสิ่งที่เธอเคยรู้เกี่ยวกับเขาและชีวิตของเธอกำลังถูกทดสอบ ในขณะที่เธอจ้องมองเอกสารในมือความรู้สึกของการถูกบีบคั้นจากความไม่แน่ใจเริ่มถาโถมเข้ามา แต่ในที่สุดเธอก็รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่กำลังจะเกิดขึ้น เธอจะต้องเผชิญหน้ากับมันพร้อมทั้งความกลัวความสงสัยและความท้อแท้ในใจ และบางทีเธออาจจะต้องตัดสินใจในบางสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะต้องทำ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเธอคนเดียวอีกต่อไป มันเกี่ยวกับอนาคตที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เธอหยิบเอกสารนั้นขึ้นมาอีกครั้งขณะที่มองไปที่ข้อมูลที่เต็มไปด้วยความลึกลับที่เธอยังไม่เข้าใจความรู้สึกของความสงสัยและความกลัวยังคงรุมเร้าแต่บางอย่างในใจเธอเริ่มเปลี่ยนไป เธอไม่อาจปฏิเสธได้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้มีเหตุผลบางอย่างอยู่เบื้องหลังแม้ว่ามันจะยากเกินกว่าจะรับรู้ทั้งหมด เธอเงยหน้าขึ้นจากเอกสารและมองไปที่เขาคนที่เคยเป็นทุกสิ่งในชีวิตเธอแต่ในตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ เขายิ้มบางๆเมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงในแววตาของเธอ เธอเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมเขาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เธอกลั้นหายใจหนึ่งครั้งก่อนจะพยักหน้า ใช่ฉันเริ่มเข้าใจแล้วเธอพูดออกมาเบาๆความมืดมิดในใจเธอเริ่มคลี่คลายลงทุกคำตอบที่เธอเคยต้องการตอนนี้มันเริ่มชัดเจนขึ้นในใจ บางครั้งเราต้องเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่เราไม่เห็นเขาพูดเสียงเบาไม่ใช่เพราะมันถูกต้องเสมอไป แต่เพราะมันเป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าสำคัญ เธอมองเขาขณะที่น้ำตาเริ่มคลอในตาของเธอ ฉันอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดในตอนนี้แต่ฉันจะพยายามเธอกล่าวออกไปด้วยความมุ่งมั่นที่เต็มเปี่ยมในใจ เขาเดินไปใกล้เธอและวางมือบนไหล่ของเธออย่างอ่อนโยน เราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันเขาพูดและพวกเราจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด เพื่ออนาคตของลูกและอนาคตของเรา เธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่ลดลงความสงบกลับมาครอบคลุมหัวใจของเธออีกครั้ง เธอกลับมามองท้องของตัวเองรู้สึกถึงการเติบโตของชีวิตในตัวเธอ ความหวังใหม่เริ่มกลับมาแทนที่ความกลัว เราจะทำมันให้ดีที่สุดเธอกล่าวออกมาอีกครั้งด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เขายิ้มและพยักหน้าก่อนที่จะหันไปมองโลกภายนอก เราจะทำให้ทุกสิ่งเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นเขาพูดอย่างเชื่อมั่น ในช่วงเวลานั้นความมืดที่เคยคลุมเธอเริ่มแผ่วลงเธอรู้ว่าแม้อนาคตจะยังไม่ชัดเจน แต่เธอได้เตรียมตัวและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน กับลูกแฝดในท้องและเขาที่เคียงข้างเธอเธอเชื่อว่าอนาคตที่เธอไม่สามารถมองเห็นได้ในตอนนี้ จะเป็นอนาคตที่เธอจะสร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง ในที่สุดความสงบและความหวังกลับเข้ามาแทนที่ความกลัว และตอนนี้เธอก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมทั้งหัวใจที่เปิดกว้างรับทุกการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึง จบ